รู้ไหมว่า พีช พชระไม่ได้มีดีแค่หน้าจอ หนุ่มคนนี้กำลังสร้างอาณาจักรธุรกิจมูลค่ามหาศาลในวงการอาหาร เรื่องราวของเขาไม่ได้มีแค่ความบังเอิญแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความคิดสร้างสรรค์ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวในวัยเด็กสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนี่คือเส้นทางของพีช พชร จิราธิวัฒน์ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน จากเด็กติดของทอดสู่การสร้างแบรนด์ดังอย่าง Potato Corner และอีกหลายแบรนด์ในเครือ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อพีชเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยและได้พบกับเพื่อนๆที่มีความฝันเดียวกันพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ตั้งวงดนตรีตามสมัยนิยมแต่เลือกที่จะลุยธุรกิจด้วยกันพวกเขาเริ่มจากการมองหาไอเดียที่ใช่จนมาลงตัวที่ Potato Corner แฟรนไชส์มันฝรั่งทอดที่มาจากฟิลิปปินส์ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ พวกเขาไม่ได้แค่ลอกเลียนแบบมาทั้งหมดแต่ทำการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้เข้ากับรสนิยมของคนไทยอย่างลงตัว ทำให้ Potato Corner กลายเป็นแบรนด์ที่ฮิตติดลมบนในปัจจุบันภายใต้การดูแลของ ร็อคส์ กรุ๊ป ที่ทำรายได้สูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทในปีที่ผ่านมา แต่ Potato Corner ไม่ใช่ทั้งหมด พีชยังมีอีกสองแบรนด์ในเครือที่น่าจับตามองได้แก่ ข้าวโซอิ ร้านข้าวซอยฟิวชั่น และ UNO Coffee ร้านกาแฟที่มาแรงด้วยคุณภาพและราคาที่เข้าถึงง่ายปัจจุบันมี หก สาขาและกำลังจะเปิดสาขาที่ เจ็ด ภายในปีนี้ พีชเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจว่าเขาเป็นคนชอบกินของทอดมาตั้งแต่เด็กๆและใฝ่ฝันอยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองมาตั้งแต่ประถม เมื่อได้เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเขาก็ได้พบกับเพื่อนๆที่มีความคิดสร้างสรรค์และอยากทำธุรกิจร่วมกัน พวกเขาเริ่มต้นจากการมองหาไอเดียที่หลากหลายทั้งร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งแต่ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยพวกเขาจึงค่อยๆปรับเปลี่ยนและลดขนาดลงจนมาเจอกับ Potato Corner ที่ตอบโจทย์ความชอบส่วนตัวของพีชและเป็นธุรกิจที่สามารถบริหารจัดการได้ง่าย จุดเริ่มต้นของ Potato Corner มาจากร้านรถเข็นเล็กๆในฟิลิปปินส์แต่เมื่อมาเปิดในไทยพวกเขากลับต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบและรายละเอียดต่างๆให้เข้ากับตลาดไทยมากขึ้นแม้ว่าจะมี Playbook จากบริษัทแม่แต่พวกเขาก็ต้องทำการปรับปรุงและพัฒนาให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าชาวไทย พวกเขาใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ประมาณหนึ่งปีและทำการตลาดเองภายในทีมเพราะรู้ดีว่าการแข่งขันในธุรกิจร้านอาหารนั้นดุเดือดแค่ไหน กลยุทธ์สำคัญที่ทำให้ Potato Corner ประสบความสำเร็จคือการ localization หรือการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าในแต่ละท้องที่ พีทกล่าวว่าการเป็นแฟรนไชส์มีข้อดีตรงที่มีกรอบให้เดินตามแต่การเริ่มต้นธุรกิจเองก็ทำให้มีอิสระในการตัดสินใจมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พีทไม่ได้เน้นการสร้าง personal branding หรือการใช้ชื่อเสียงส่วนตัวมาโปรโมทแบรนด์มากนัก เขามองว่าการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งและยั่งยืนนั้นสำคัญกว่า เขาต้องการให้แบรนด์อยู่ได้แม้ในวันที่เขาไม่ได้อยู่ในธุรกิจแล้ว แล้ว AI จะเข้ามามีบทบาทอย่างไรในธุรกิจของเขา พีทมองว่า AI เป็นส่วนหนึ่งของทีมและนำมาปรับใช้ในส่วนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดต้นทุน AI ช่วยในการคิดแคมเปญการตลาดและลดความเสี่ยงได้ สำหรับอนาคต พีชยังคงมองว่าธุรกิจของเขาเป็น SMEs และเชื่อมั่นว่านี่คือช่วงเวลาทองของ SMEs เขาเชื่อว่า SMEs มีความคล่องตัวและสามารถเติบโตได้เร็วกว่าองค์กรขนาดใหญ่ คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดของพีช พชระ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่า SMEs กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย